ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว เย็นกับครูในหมวดกันวันนี้ ไปเลี้ยงกัน นะฮะ เด็กๆก็เลิกเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ไปกินปิ้งย่างเดี๋ยวเราไปดีกว่า รอไปครับชั่วโมงกว่า เป็นวันศุกร์ที่เงินเดือนออก อ่ะก็มานั่งรอไปก่อน เดี๋ยวก็ได้กิน อืม อันนี้เป็นแชมป์กินจากญี่ปุ่นนะฮะ เราเชิญตัวมาจากทีวีแชมเปี้ยน คุณลาคาโต้วัตานาเบะ ในที่สุดก็ได้กิน นี่ฮะ เปิดหม้อไม่มีแม่นาคมีแต่หมูนะฮะ
กูว่าแล้ว คิดเหมือนคิด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาจะอับอายแล้วมาฟ้องร้องผมได้ กลับแล้วนะครับ อิ่มมากๆ